ครับผมนะฮะเออนะครับไม่รู้นะฮะ นะครับไม่รู้นะฮะว่ามันจะกลับมาเมื่อไหร่นะฮะเออนะครับนะฮะรู้แล้วครับว่าสามสองเนี่ยรู้แล้วนะครับ นะฮะเออไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะนั้นก็ <coughs> นั่นแหละเราอย่าไปคุยเรื่องเครียดๆนะครับนะฮะเออเรามาคุยเรื่องการเมืองดีกว่าการเมืองมันไม่เครียดนะ นะครับ มึงขนกันมาปลาทรงปลาใสกันเต็มไปหมดสรุปแล้วไอ้ธงไอ้เท้งแม่งกลายเป็นตัวประกอบ นะฮะแล้วก็อ้างว่าการทำงานเป็นทีมนะครับอย่ามาพูดเลยว่าการทำงานเป็นทีมนะฮะแล้วก็บอกว่าการเมืองตรงไปตรงมานะครับตรงไปตรงมาพ่องมึงอ่ะมึงก็เหลี่ยมจัดแต่มึงเหลี่ยมแบบโง่ๆไง นะฮะ อ่ะมาถึงเรื่องที่จะต้องพูดนะครับประกันสังคม นะฮะที่โดนถล่มไปนะครับแล้วก็โดนด่าว่าโง่นะฮะหาว่ายังแยกไม่ออกระหว่างจ่ายเงินซื้อประกันกับหักเพื่อประกันสังคมนะฮะเออนะครับ ประกันสังคม บางคนก็บอกว่าประกันอื่นเนี่ย เขาไม่ได้บังคับให้ซื้อแต่ประกันสังคมเขาบังคับให้ซื้อ นะครับเพราะมันเป็นกฎหมายมาตราสามสิบสาม นะถามว่าทำไมเหตุผลที่กฎหมายบังคับไม่ต้องทำประกันสังคมเพราะว่าอะไร มันไม่ใช่ว่าอยากหักเงินพนักงานมาฟรีๆ นะครับแต่มันคือหลักประกันขั้นต่ำของชีวิตแรงงาน นะฮะลิเกไม่ต้องออกโรงถ้าเท้งฉลาดพอ คือลิเกเขาก็ต้องอยู่ในแสงพี่แจ็คกี้ นะฮะเพราะตอนนี้เองเนี่ยเขาจะไม่มีสิทธิ์ เล่นการเมืองตลอดชีวิต นะฮะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับเออนะฮะเขาไม่เพราะนั้นเนี่ยช่อเองก็ดี พิธาเองก็ดีธนาธรเองก็ดีพวกเนี้ยมันต้องอยู่ในแสง เพราะเมื่อไหร่ที่เท้งเด่นเกินไปหรืออะไรเกินไปทุกอย่างเนี่ย นะครับทุกวันนี้คนลืมธนาธรไปแล้วนะฮะ คนกระแสมาที่ทิมพิธา กระแสไม่ได้มาที่เท้งเท้งเชื่อฟังธนาธรเหมือนลูก นะฮะ เพราะนั้นธนาธรเองก็ต้องอยู่ในแสงเช่นเดียวกัน เข้ามาพยายามหาทรงหาเสียงทั้งที่ตัวเองบอกว่าไม่ได้ครอบงำพรรคแต่มึงตอบคำถามแทนพรรคทุกอย่าง นะฮะกลับมาต่อนะครับอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสาเหตุที่ทำไมกฎหมายต้องบังคับให้ทำประกันสังคม นะฮะมันคือหลักประกันขั้นต่ำของชีวิตแรงงาน คุ้มครองลูกจ้างยามเจ็บป่วยแก่ตายว่างงานประกันสังคมมันไม่ได้มีไว้เฉยๆครับแต่มันเป็นระบบรัฐที่บังคับให้ทุกคนต้องมีตาข่ายรองรับ อย่างน้อยที่สุดก็เช่นเจ็บป่วยรักษาฟรีตามสิทธิ์คลอดบุตรได้ค่าคลอดบวกเงินสงเคราะห์ ทุกพลภาพเสียชีวิตมีเงินชดเชยให้ตนเองหรือครอบครัว ว่างงานก็มีเงินทดแทนช่วงตกงานให้ชราภาพก็ได้บำเหน็จหรือบำนาญ นะฮะถ้าไม่บังคับคนจำนวนมากจะไม่มีหลักประกันอะไรเลยกับชีวิต เพราะคนส่วนใหญ่จะไม่มีเป้าหมายในชีวิต คนส่วนใหญ่จะเอาเงินไปกินเหล้า คนไทยมันไม่มีวินัย ระบบก็เลยต้องสร้างให้คนไทยรู้จักออมเก็บไว้ เพื่อมีหลักประกันในชีวิตบ้าง นะครับบางคนไม่มีตังค์ไปจ่ายค่าประกันอย่างเมืองไทยประกันชีวิตเมืองไทยประกันภัย เอ ไอ เอ อยุธยา มันไม่มีตังค์จ่ายเพราะมันจ่ายทีเป็นเงินก้อน สองหมื่น สามหมื่น นะครับ เพราะนั้นนี่คือสิ่งที่มึงต้องมีเอาไว้ นะฮะส่วนมึงจะไม่ชอบอะไรก็แล้วแต่แต่ถึงเวลาจริงๆถ้ามึงเป็นอะไรจริงๆแล้วมึงไปใช้เนี่ยมึงจะเห็นความสำคัญ คำถามคือตอนมึงตกงานมึงบอกว่ากว่าเขาจะอนุมัติ หนึ่งถึงสอง เดือนกูถามนิดนึงอ่ะ ถ้ามึงไม่จ่ายประกันสังคมอ่ะแล้วมึงตกงานอ่ะมึงจะเรียกร้องอะไรมึงจะไม่ได้รอ หนึ่งถึงสอง เดือนนะมึงจะได้ไม่ได้ตลอดไปเลย มึงรอเขาอนุมัติเงินบำนาญ หนึ่งถึงสอง เดือนกับมึงรออะไรไม่ได้เลยเพราะกูเชื่อว่าถ้ามึงไม่จ่ายเงินแปดร้อยกว่าบาทมึงก็เอาไปใช้หมด เฮ้ยไอ้กบมโนมึงจะมาคิดแทนได้ไงบางคนเขารู้จักเก็บตังค์อ๋อถ้าเขารู้จักเก็บตังค์เขาจะมีทุนสำรอง หนึ่งถึงสอง เดือนง่ายๆสบายๆแน่นอนเขาจะมีใช้ชีวิตได้ หนึ่งถึงสอง เดือนสบายๆและอาจจะสามเดือนด้วยเพราะถ้ามึงรู้จักเก็บตังค์เนี่ยนะฮะมึงทำงานมา สามสี่ ปี ห้าหก ปีมึงมีตังค์เก็บประมาณหนึ่งล้าน นะครับแล้วมึงจะมาเจ๊งเพียงแค่เดือนสองเดือนสามเดือนไม่มีทางครับ แต่ถ้ามึงบอกว่ายังรอหนึ่งเดือนสองเดือนไม่ได้ มึงจะอดตายเนี่ยแสดงว่ามึงไม่รู้จักเก็บตังค์อะไรเลยต่อให้มึงไม่จ่ายประกันสังคมมึงก็ไม่มีตังค์แล้วมึงจะเรียกร้องอะไรไม่ได้ด้วยครับ นี่คือสิ่งที่ต้องพูดให้มึงเข้าใจ นะครับ แล้วมึงก็มาโทษว่าระบบมันอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย แต่มึงก็ยังเรียกร้องได้ใช่ไหมภายในสองเดือนมึงก็ยังได้ตังค์ใช่ไหมดีกว่ามึงเคว้งคว้างใช่ไหมที่ สามสี่ เดือนมึงไม่ได้อะไรใช่ไหม นะครับแปดร้อยเก้าสิบบาทแปดร้อยยี่สิบห้าบาทจำไม่ได้เท่าไหร่แต่แปดร้อยนั่นน่ะมึงอาจจะไปลงขวดเหล้าหมดก็ได้ โอเคครับมันอาจจะมีบริการดีบ้างไม่ดีบ้างอันนี้ยอมรับครับนะฮะทุกองค์กรมีปัญหาครับมันมีปัญหาหมดแหละครับนะฮะเจ้าหน้าที่รัฐอะไรต่างๆพนักงานต่างๆก็ว่ากันไปเรียกร้องกันไป เอาหลักฐานไปชี้แจงกันไปคอมเพลนกันไปด่ากันไปก็ว่ากันไปตรงนั้น แก้ได้แก้ไม่ได้ก็ด่ารัฐมนตรีแรงงานมึงก็ด่าไปตรงนั้น นะครับเออนะฮะตัดสูตรไม่สมควรตัดก็ด่ากันไปจะตัดสูตรหาทำหาอะไรก็ด่าไปไม่ได้ว่าอะไร นะฮะ ผมไม่เคยมาแบกเรื่องตัดสูตร นะครับ นะเพราะนั้นมึงจะไปแต่ถ้ามึงนั่งเครื่องบงเครื่องบินปีหนึ่งนั่งครั้งหนึ่งมึงก็ให้เขานั่งไปเถอะ นะฮะ เออ นะครับเออแล้วทีตัดชุดข้าราชการตัดสูตรสสมึงไม่บ่นกัน อะไรที่มันได้มันจะไม่บ่นพี่ อะไรที่มันได้มันจะไม่บ่นมันจะเงียบกริบคุณถึงบอกไง มันด่าทุกองค์กรตรวจสอบทุกอย่างยกเว้นองค์กรตัวเอง แล้วเมื่อไหร่อ่ะผู้ช่วยสสที่มึงตั้งขึ้นมารับเงินเดือนอ่ะเด็กม สี่อ่ะเมื่อไหร่มึงจะตรวจสอบเสร็จ แล้วมึงก็บอกกูว่าคนละแบบกันมันไม่ควรสมควรเอานู่นเอานี่ไปนั่นไป นะครับคือมึงไม่เข้าใจไง นะครับมึงบอกว่าบริษัทประกันกับคนทำประกันมีความสัมพันธ์คือเจ้าหนี้กับลูกหนี้กองทุนประกันสังคมคือความสัมพันธ์คือคนรับบริหาร ไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาไปนั่ง first คง first class ต่างๆเขาเป็นรัฐมนตรีเนี่ยมึงรู้ได้ไงว่าเขานั่ง business class แล้วเขาเอาเงินประกันสังคมไปนั่ง เขามีตำแหน่งรัฐมนตรีแรงงาน เขามีสิทธิ์ งบประมาณหลายส่วนที่เขาจะเอามาใช้มึงก็ไปตีเป็นประกันสังคมมึงรู้ได้ไง นะครับ ว่าเขาจะบางทีเขาจ่ายเงินเองครับถ้าที่ถ้าพิพัฒน์เอาหลักฐานมาว่าจ่ายเงินเองนี่มึงหน้าแหกหมดเลยนะ แล้วนามสกุลรัชกิจประการเนี่ยเขาไม่ได้จน นะครับเขาเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมัน พี ที อ่ะ พี ที จี พี ที สีเขียวอ่ะน้องเขาชื่อคุณพิทักษ์รัชกิจประการ นะฮะ เพราะนั้นดีนะเขาไม่บอกนะว่าเขาไม่ได้เอาเงินถ้าเขา หงายไพ่อีกใบหนึ่งว่าอ๋อผมมีหลักฐานว่าผมจ่ายเองเนี่ยหน้าแหกกันทั้งบาง นะฮะเงินบำนาญประกันสังคมยังไม่เท่าเงินบำนาญสสเลยใช่ครับพี่นะฮะแล้วสสทำอะไรอ่ะพี่ นะครับในทุกธุรกิจเนี่ยพี่มันจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าค่าบริหาร นะครับซึ่งเขาจะคิดออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์เพดานอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ตามกฎหมาย สิบเปอร์เซ็นต์ ตามกฎหมายนะครับถ้าใช้อยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่กำหนดเนี่ยจะเอาไปทำอะไรก็ได้ครับ บริษัทประกันชีวิตทั่วไปในประเทศไทยใช้อยู่ราวๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ประกันสังคมใช้อยู่ สามเปอร์เซ็นต์ ผมก็ไม่แน่ใจว่าใครโง่กันแน่ คลิปที่โดนกกตฟ้องในเม้นมันมีคนปั่นคลิปที่โดนกกตฟ้องในเม้น มันมีคนปั่นด่าลุงยกเลิกบำนาญสสเห็นด้วยครับพี่ยกเลิกแม่งเบี้ยลงเบี้ยเลี้ยงยกเลิกค่าอาหารกลางวันยกเลิกแม่งไปหมดอะพี่ ยกเลิกแม่งไปหมดอะนะครับเงินเดือนสสก็พอแล้วนะฮะ ไม่ประชุมก็ตัดมาเลยไม่ประชุมก็หักเงิน นะครับอนุทินไม่เข้าประชุมก็หักเงินอนุทินใครไม่เข้าประชุมก็หักเงินแม่งเลย นะครับถือว่าไม่เข้าห้องเรียนตัดคะแนนหักไป นะฮะ ไม่เข้ากี่ครั้งโดนตัดสิทธิ์ก็ว่ากันไปเอาเลยไม่มีปัญหาครับผมไม่มีปัญหาเลยนะฮะ ไม่ได้มาแบกใครอยู่แล้ว นะครับมึงไม่ได้เข้าใจเรื่องของหลักการบริหารนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ ที่เขาใช้อยู่เนี่ย นะเขาใช้เกิน สามเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าถ้าเขาใช้เกิน สามเปอร์เซ็นต์ มึงไปเรียกร้องได้เลยมึงไปด่าเขาได้เลยนะแต่มึงไม่ได้เข้าใจมึงด่าเขาไปเรื่อยเขานั่งต่อให้เขานั่ง ต่อให้เขานั่ง economy class มึงก็ด่าถ้ามึงจะด่า แล้วเป็นพรรคที่ชอบกับงบดูงานนะเป็นพรรคที่ชอบทะเลาะกับงบดูงาน เป็นพรรคที่บอกมาตลอดว่าเสียดายเงินภาษีประชาชน แต่พวกมึงนั่ง business class นะฮะ มึงนั่งไปดูงาน นะครับไม่ว่าจะเป็น กะละมังโคมไม่ว่าจะเป็นโตโต้ไม่ว่าจะเป็นอะไรอ่ะ นะพงศกรนะไม่ว่าจะเป็นชุติพงษ์ไม่ว่าจะเป็นเอ่อรอมฎอนไม่ว่าจะเป็น โอ้โห พวกมึงก็นั่งไปทำไมพวกมึงไม่แหกปากบ้างอ่ะ นะครับ ส่งข้อมูลให้ไปแม่งก็นิ่ง โอ้ยไม่ใช่มึงตอบคนละเรื่องก็มึงเล่นเรื่องนี้อยู่อ่ะมึงหรือมึงจะกลับไปเล่นเรื่อง business class มันอยู่ในงบ สามเปอร์เซ็นต์ ไหมพี่โตสวัสดีครับผมนะฮะมันอยู่ในงบ สามเปอร์เซ็นต์ ไหมที่เขาจัดให้ไหมตามกระบวนการในการหลักรับการหลักรับบริหารเนี่ย นะฮะค่าบริหาร จะคิดออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์เพดานอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ตามกฎหมายบริษัทประกันทั่วไปจะใช้อยู่ราว ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ประกันสังคมใช้อยู่ สามเปอร์เซ็นต์ น้อยกว่าบริษัทประกันทั่วไป สองเปอร์เซ็นต์ เขาเกินไหม สามเปอร์เซ็นต์ ที่เขาใช้อ่ะ ถ้าเกินก็ค่อยไปด่าไปว่าเอาหลักฐานไป ใช่ครับยิ่งขุดยิ่งเข้าตัวแล้วมันก็ไม่ยอมรับนะ สุดท้ายมันก็บอกว่าไม่อยากเถียงกับมึงแล้วปล่อยให้มึงโง่ดีกว่าเออเอา นะฮะ กูงงกับมึงมาก แล้วพอถามว่าเฮ้ยทำไมต้องเก็บเพิ่มก็บอกว่าที่เก็บเพิ่มเพราะอะไร นะครับ ปีสองห้าหกเก้านะประกันสังคมไทยเนี่ยนะครับขยับเพดานค่าจ้างขั้นสูง พี่จำคำนี้ไว้นะการขยับเพดานค่าจ้างขั้นสูงครั้งแรกในรอบหลายสิบปีอ่ะพี่จำคำนี้ไว้นะ นะฮะแล้วพี่รู้ไหม ไอ้สรย้วย ที่มันบอกว่า ถ้าเงินพอแล้วจะเก็บเพิ่มทำหาอะไรขอโทษนะครับ ขอโทษนะฮะ รายชื่อบอร์ดฝ่ายผู้ประกันตนที่เห็นชอบในหลักการ กลุ่มนี้ส่วนใหญ่มาจากทีมประกันสังคมก้าวหน้าซึ่งได้แถลงจุดยืนว่าการเพิ่มเพดานเงินสมทบเป็นสิ่งจำเป็นอีดอก การเพิ่มเพดานเงินสมทบเป็นสิ่งจำเป็นมันมาจากมติของพวกมึงคือทีมประกันสังคมก้าวหน้า เดี๋ยวนะ มึงลืม มึงลืมแล้วเหรอ นะฮะ มึงบอกเองว่าเพื่อเพิ่มผลตอบแทนการลงทุนจาก สามเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านบาทต่อปี มึงมึงลืมเหรอ นะฮะ ถ้ากำไรดีจะเก็บเพิ่มหาแม่มึงเหรอไอ้สรยุ้ยบอก ก็นั่นสิ มึงไปถามประกันสังคมคณะก้าวหน้ามึงสิ รายชื่อบอร์ดฝ่ายผู้ประกันตน ทีมประกันสังคมก้าวหน้ามีการแถลงจุดยืนว่าการเพิ่มเพดานเงินสมทบเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพสิทธิประโยชน์และบำนาญให้สอดคล้องกับค่าครองชีพ นะฮะ มึงจะเอารายชื่อด้วยไหม นะฮะรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ สัตสัทธลัม ธรรมบุษดีนายธนพงษ์เชื้อเมืองพานนายชลิต รัฐประฐานะ นายศิววงศ์สุขทวี นะฮะนรัฐพรไกรเลิก ลักษมีสุวรรณภักดิ์ปรารถนาโพดี มึง มึงคือคณะก้าวหน้า ตกลงสรยุทธ์ด่าใคร นะครับ ก็มึงเป็นคน แถลงจุดยืนว่าให้เพิ่มพอเขาเพิ่มอีดอกดิน มึงรู้เรื่องกันไหมเนี่ยพวกมึงเนี่ยว่าด่ากูโง่ด่ากูโง่เนี่ยไอ้กบมโนมันโง่มัน มึงรู้เรื่องกันไหมเนี่ย สรุปพวกมึงอะ พูดไม่หมด ไอ้ประกันสังคมก้าวหน้าตอนนี้นั่งตัวเก่งอยู่มั้งตอนเนี้ย นั่งตัวเก่งอยู่มั้งตอนเนี้ยนะฮะ คงนั่งตัวแบบเออใจเย็นใจเย็นพี่ยุทธใจเย็นพี่ยุทธใจเย็นไม่เอาพี่ยุทธพี่ยุทธพี่ยุทธกูโดนอีกแล้วพี่ยุทธ พี่เอาไปบอกเลยนะ เอาไปบอกมาเลยก็เนี่ยการที่หักเพิ่มก็เป็นนโยบายแถลงจุดยืนของของคณะก้าวหน้าไม่ใช่หรอส้มมึงรู้ไหม มึงรู้ไหมมึงไม่รู้ใช่ไหมก็นั่นไงมึงโง่ไงด่าแม่งไปเลยเออ เออผมล้อเล่นนะครับอย่าไปทำอย่างนั้นเลยนะครับพี่อย่าไปทำอย่างนั้นนะครับนะฮะ การด่ากันมันไม่ดีพี่นะครับแม่งโง่ชิบหาย แม่งไม่มีวัวปน ไอ้ห่า ผมเนี่ยสลิมเนี่ยจะเป็นสปีชีส์หนึ่งนะ คือผมไม่ได้บอกว่าสลิมฉลาดทุกคนเก่งทุกคนนะแต่จะจะเป็นสปีชีส์หนึ่งโดยเฉพาะผมเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ที่ผมรู้สึกว่าผมตอบคำถามไม่ได้เนี่ย แต่ผมมั่นใจว่าผมถูกนะ กูก็ต้องไปค้นข้อมูล เยอะๆไปดูซิว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงต่างๆนะฮะถ้ามึงมั่นใจว่ามึงถูกมึงต้องมีเหตุผลมา support ตัวเองที่มากพอ นะฮะก็ต้องไปดู นะครับแล้วก็พูดไม่หมด ว่าการเพิ่มขึ้นของเพดานขยับเพดานค่าจ้างขั้นสูงครั้งแรกในรอบหลายปีเนี่ย นะครับจากเดิมเนี่ยการขยับเพดานค่าจ้างขั้นสูงเนี่ยคือจากเดิมเนี่ยมันตันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วเขาก็ขยับเพดานไปที่ขั้นต่ำเนี่ยคือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ยังหักในอัตราส่วนเท่าเดิมคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ผลลัพธ์ก็คือจากเดิมที่เราจ่ายสูงสุดเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเนี่ยก็จะกลายเป็นแปดร้อยเจ็ดสิบห้าบาทส่วนต่างหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนี่แหละ คือมันดูเหมือนเงินที่มันหายไปแต่จริงๆคือ คนที่จ่าย หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ยก็ยังจ่ายเจ็ดร้อยห้าสิบเหมือนเดิม แต่คนที่ได้รายได้ หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เนี่ยก็จ่ายแปดร้อยเจ็ดสิบห้าบาท การจ่ายแพงขึ้นเนี่ยมันคืออะไรมันคือการอัปเกรดสวัสดิการพูดไปแล้วเมื่อไลฟ์ที่แล้วก็พูดนะครับว่าเงินชดเชยกรณีว่างงานถ้าตกงานหรือลาออกจะมีเงินชดเชยคำนวณจากฐาน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทได้เงินก้อนต่อเดือนเยอะขึ้นกว่าเดิมโอเคไหม นะครับทำไมต้องบังคับถ้าไม่บังคับอ่ะมึงชิบหายทันทีเลยถ้าไม่บังคับให้จ่ายมึงจะชิบหายทันทีเพราะอะไรเพราะมึงจะไม่มีตังเก็บ นะครับมึงจะไม่มีตังเก็บเลย นะมึงจะลาออกมาตกงานแล้วมึงไปเรียกร้องประกันสังคมไม่ได้เพราะมึงไม่มีอะไรหักเลยมึงใช้หมด และยิ่งมึงพูดว่า หนึ่งถึงสอง เดือนมึงรอไม่ได้เพราะเงินจะหมดเนี่ยแสดงว่ามึงไม่มีตังเก็บเลย นะครับเขาถึงต้องมีหลักประกันเอาไว้มันเหมือนพ่อแม่เก็บเงินลูกอ่ะ เหมือนพ่อแม่ เก็บเงินให้ลูกแล้วลูกด่าพ่อแม่ทำไมพ่อแม่ขี้เหนียวจังต้องมาหักเงินลูกต้องมาหักอะไรเขาหักไปเพื่ออะไร พ่อแม่เขาหักไปเพื่ออะไรก็เพราะวันนึงถ้าเขาไม่อยู่เนี่ยเงินเหล่านั้นก็ตกที่มึงนั่นแหละ นี่คือมึงเหมือนเด็กไง มึงเหมือนเด็กมึงเอาแต่ใจไง นะครับ <coughs> บำนาญชราภาพ มึงก็ได้บำนาญเกษียณที่คำนวณจากฐานค่าจ้างเฉลี่ยฐานสูงขึ้นบำนาญต่อเดือนในอนาคตก็สูงขึ้น มันคือการออมภาพบังคับ พี่รู้อยู่แล้วว่าลูกพี่ไม่มีวินัยไม่มีความสามารถในการเก็บเงินเพราะนั้นสิ่งที่พี่จะช่วยลูกได้เพียงอย่างเดียวก็คืออะไร เก็บเงินให้มัน <coughs> นะครับ <coughs> เก็บเงินให้มันแค่นั้นเอง อย่างน้อยเราทำเต็มที่แล้วทำแล้วบอกแล้วช่วยแล้วเต็มที่แล้วที่สุดแล้วมันจะชิบหายพี่ก็ไม่ได้ผิดแล้วเพราะพี่ทำหน้าที่พ่อแม่ได้อย่างเต็มที่และสมบูรณ์แบบแล้วเพราะว่าพี่ไม่สามารถแก้ปัญหาได้ทุกอย่าง ให้กับคนคนหนึ่งพี่ไม่สามารถแก้ปัญหาทุกอย่างเขาต้องช่วยเหลือตัวเองบ้าง นะครับ บางคนแบบพี่ทำเต็มที่แล้วในหน้าที่พ่อแม่สอนแล้วบอกแล้วเตือนแล้ว support ทุกอย่างแล้วเมื่อลูกมันจะชิบหายมันก็ต้องชิบหายทุกคนมีกรรมเป็นของของตนมีการกระทำเป็นของตัวเอง ศาสนาพุทธเชื่อว่ากระทำใดแล้วย่อมได้ผลแน่นอนทำแบบไหนก็ได้พี่ปลูกแอปเปิลผลมันก็ออกมาเป็นแอปเปิลครับ พี่ปลูกแอปเปิลผลไม่ออกมาเป็นฝรั่งอยู่แล้ว นะครับมันทำยังไงปลูกอะไรก็ได้อย่างนั้นครับ นะฮะพี่ไปขโมยของเขาสิ่งหนึ่งที่พี่โดนก็คือผลของกรรมคือมโนกรรมคือพี่ทุกข์ ตำรวจไม่รู้จะมาจับเมื่อไหร่ อยู่ไม่เป็นสุขนี่คือทุกข์แล้วนี่คือมโนกรรม นะฮะ วจีกรรมคือโดนคนด่าแล้ว กายกรรมคือโดนจับ ทุกอย่างมันคือผลของการกระทำแค่นั้นเองเพราะนั้นเราช่วยได้ที่ช่วยผมก็เหมือนกันครับ ผมไม่ได้แคร์หรอกการที่ผมไปโดนด่าโดนทัวร์ลงอะไรต่างๆเพราะว่าคนที่โดนมากกว่าผมคนที่โดนมากกว่าผมเนี่ย ลุงตู่ ลุงตู่โดนมากกว่าผมเยอะ นะครับสูงไปกว่านั้นพระเจ้าอยู่หัว ก็โดนด่า สูงไปกว่าพระเจ้าอยู่หัว นะฮะดบีมูฮัมหมัดโดนด่าไหมโดนด่าพระเยซูโดนด่าไหมโดนด่า พระพุทธเจ้าโดนด่าไหมโดนด่าครับ นับภาษาอะไรกับกบมโน คือมันเป็นโลกธรรมอะนะครับโลกธรรมก็คือความจริงของโลกใบนี้มีอยู่แปดอย่าง มีสรรเสริญ มีนินทา มีลาภ ก็เสื่อมลาภมียศก็เสื่อมยศมีทุกข์มีสุขมีสุขไม่ใช่มีทุกข์มีสุขมีทุกข์ โลกธรรมแปดครับ เราหนีไม่พ้นครับ เป็นหนึ่งในปัตตลปัตพระที่เขียนว่าหนีไม่พ้นครับ นะฮะ หลับไม่ตื่นคืออะไร คือใช้ชีวิตแบบกีบครับหลับไม่ตื่นคืออะไรคือไม่มีสติครับ ไม่หาความรู้ครับเชื่องครับ นะฮะ คุณต้องหาวิธีคิดหลายๆวิธีคิดมาชั่งน้ำหนักไม่ใช่คุณยึดแต่วิธีคิดอย่างเดียวอันเดียวแล้วคุณก็บอกว่ามันถูกต้อง ต้องมีสติในการใช้ชีวิตคือหลับ ต้องใช้ชีวิตแบบตื่นไม่หลับไม่ใช่หลับไม่ตื่นครับนะฮะ หลับไม่ตื่นฟื้นไม่มี นะฮะหนีไม่พ้นคือโลกธรรมแปด นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนต้องเจอครับกบมโนก็ต้องเจอครับยิ่งอยู่ในวงการการเมืองก็ต้องเจอคนด่าเป็นเรื่องปกติ แต่ที่สุดแล้วก็อย่างที่ไอ้กีบคนนั้นว่าครับ มึงไม่ต้องมาแหกปากหรอกเดี๋ยวมึงก็รู้ นี่ไง มึงรู้หรือยังอ่ะ ว่าทีมประกันสังคมก้าวหน้า เป็นคนแถลงจุดยืนเรื่องการเพิ่มเพดานเงินสมทบ มึงรู้แล้วใช่ไหม อ่ามึงจำใส่กะลาไว้ทีเนี้ย นะครับจะได้เข้าใจฮะ ไม่มีประเทศไหนเอาระบบประกันสังคมออกไปให้เอกชนทำทั้งหมดหรอก นะครับ มีแต่รัฐกำกับดูแลแล้วให้เอกชนมา ทำให้เราเลือกทำประกันสังคมเหมือนที่เราเลือกโรงพยาบาลนั่นแหละ แต่เบี้ยมันก็จะแพงบำนาญสิทธิตอบแทนก็จะต่ำเช่นประเทศสวิตสวิตเซอร์แลนด์เนเธอร์แลนด์เยอรมันไม่มีใครก็ทำราคาเบี้ยต่ำได้เท่ารัฐบาลไทยอีกแล้ว นะฮะ ผลสุดท้ายคืออะไรนะครับ มึงเอาประกันสังคมออกจากระบบราชการเท่ากับว่านายจ้างก็ไม่โดนบังคับส่งประกันใช่ไหม เมื่อนายจ้างไม่โดนบังคับส่งประกันนายจ้างก็จะไม่ส่งประกันพอนายจ้างไม่ส่งประกันมึงเอาออกจากระบบราชการแล้วแล้วมึงจะเอาตังค์จากไหนมาบริหารในเมื่อไม่มีใครส่งประ